สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเศรษฐกิจไทยในประชาคมอาเซียนนะครับ สมาชิกมีดังนี้ครับผม
ค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนก เอมพิณ 001 ค่ะ
ครับก็ผมนายกิตติณรงค์ คำมา 032 ครับ
กับผมนายณัฐวุฒิ คุยดี 036 ครับ
ผมวรโชติ วงค์จักร์ 045 ครับ
กับผมสราวุฒิ จันทวงค์ 150 ครับ
ผมนายธนาธร หนูทองครับ 090 ครับ
ผมนายบุญชัย ภูลา 092 ครับ ประชาคมอาเซียนหรือที่เรียกว่า AEC มีจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในปี พ.ศ. 2558 หรือปี 2015 โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจให้เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน มีการเปิดเสรีการค้าการบริการการลงทุนและฝีมือแรงงาน เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันกับเศรษฐกิจโลกสำหรับประเทศไทยนั้น AEC ถือเป็นโอกาสในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านและการขยายตลาดในการค้าภูมิภาค ในส่วนขององค์ประกอบของ AEC 1. ตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน มีการเปิดเสรีการเคลื่อนย้ายสินค้าการบริการการลงทุน แรงงานฝีมือและเงินทุน 2. ภูมิภาคที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง ส่งเสริมมาตรการด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานพลังงาน 3. การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค ลดช่องว่างระหว่างประเทศสมาชิก เน้น CLMV เช่น ประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม 4. การบูรณาการให้เข้ากับเศรษฐกิจโลก มีการขยายความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนกับนอกภูมิภาค ในส่วนของผลดีของ AEC นั้น มีการเพิ่มโอกาสทางการค้า การลงทุน ขยายตลาดและฐานการผลิต เสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ พัฒนาแรงงานและมาตรฐานร่วมกัน ความท้าทายของ AEC นั้นมีความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศสมาชิก การปรับตัวของแรงงานและธุรกิจ การแข่งขันทางเศรษฐกิจและระหว่างกันเอง มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลที่แตกต่างกัน
ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีคุณภาพสูงหลายปัจจัยเช่น 1. ทำเลที่ตั้ง ประเทศไทยมีทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถติดต่อเชื่อมโยงได้กับกลุ่ม CLMV คือกัมพูชา ลาว เวียดนาม และเมียนมา และสามารถติดต่อกับมาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยได้สะดวก 2. โครงสร้างเศรษฐกิจไทยเป็นฐานการผลิต อุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และการเกษตร 3. ขนาดเศรษฐกิจ GDP ของไทยเนี่ยเป็นอันดับ 2 ถึง 3 ของอาเซียนรองจากอินโดและใกล้เคียงกับเวียดนามและฟิลิปปินส์ 4. ภาคบริการ ประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก ติดอันดับโลกและสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากครับ
จุดแข็งของเศรษฐกิจไทย 1. การท่องเที่ยวไทยเป็นหนึ่งในประเทศท่องเที่ยวยอดนิยมของโลก รายได้จากการท่องเที่ยวมีสัดส่วนสูงต่อ GDP 2. เกษตรและอาหาร ไทยมีชื่อว่าเป็นครัวของโลก ผลิตและส่งออกข้าว น้ำตาล มันสำปะหลัง ยางพารา
3. การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ไทยเป็น ฐานการลงทุนของที่สำคัญ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมและอิเล็กทรอนิกส์และอาหาร 4. โครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ มีเครือข่ายคมนาคมที่สามารถเชื่อมโยงภูมิภาค ทำให้ไทยมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางของการค้าและการขนส่งของอาเซียน
ความท้าทายทางเศรษฐกิจของไทย การแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามและอินโดนีเซีย เติบโตเร็วดึงดูดการลงทุนมากขึ้น ผลิตภาพแรงงานต่ำ ค่าแรงสูงเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน แต่ทักษะแรงงานยังไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจสมัยใหม่ ความเหลื่อมล้ำ การกระจายรายได้ไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะระหว่างเมืองกับชนบท โครงสร้างเศรษฐกิจพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยว ทำให้เกิดความเปราะบาง และมีวิกฤตเศรษฐกิจโลกเช่นโควิด-19 การปรับตัวสู่เศรษฐกิจดิจิทัลและสีเขียวยังล่าช้าเมื่อเทียบกับบางประเทศในภูมิภาค
บทบาทและโอกาสของไทยในประชาคมอาเซียน ไทยเป็นประตูการค้าและการลงทุน เชื่อมโยงกับประเทศ CLMV กับตลาดโลก ในโครงการ EEC มีบทบาทในการดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ เช่น ดิจิทัล โลจิสติกส์ พลังงานสะอาด และนวัตกรรม ไทยสามารถใช้ศักยภาพในการเกษตรและอาหาร ในการเป็นผู้ส่งออกหลักของภูมิภาค โอกาสพัฒนาด้านแรงงาน การศึกษา และนวัตกรรม ผ่านความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียน และมีบทบาทในการเป็นผู้นำใน GMS และ ACMECS ช่วยส่งเสริมอิทธิพลของไทยในภูมิภาค
โดยสรุปแล้วไทยยังเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจหลักของอาเซียน จุดแข็งก็คือการเกษตร การท่องเที่ยว อุตสาหกรรม และการลงทุน แต่ก็ต้องปรับตัวในเรื่องของแรงงาน ความเหลื่อมล้ำ และก็นวัตกรรม ถ้าพัฒนาดิจิทัลโครงสร้างพื้นฐานได้ ไทยมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการลงทุนในภูมิภาคอย่างยั่งยืนค่ะ